Elderly people are another group that cannot left behind.
แปลว่า
ผู้สูงอายุเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ควรถูกทอดทิ้งค่ะ
เอาปรบมือให้เขาสิครับ สุดยอดฮะสุดยอดขอบคุณหลายๆ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ที่เราอยู่ตรงนี้ศูนย์เนี้ยเป็นการร่วมมือกับกระทรวงพัฒนาสังคม กับทาง ท้องถิ่น และศูนย์นี้ตอนนี้ก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อมาช่วยในงานในด้านเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ โดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพ อาจจะติดบ้านที่ยังเดินมารับบริการได้ หรือติดเตียงที่ท่านต้องการบริการเนี่ยท่านก็มาขอรับบริการจากนี้เพื่อให้มี บุคลากรเนี่ยไปดูแลท่านที่บ้านได้ ดังนั้นตรงนี้อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับของท้องถิ่นที่จะจัดให้มีศูนย์ตรงนี้เป็นกลไกกลางที่จะ กระจายบริการไปให้กับผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงต่อไปนะครับ คือโรงเรียนผู้สูงอายุมันเหมือนเป็นเวทีในการให้ผู้สูงอายุมารวมตัวกัน แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่ยังไม่ถึงอยู่ในลักษณะติดบ้านติดเตียง เราก็อยากให้ติดสังคมมาร่วมตัวกันเพื่อให้มีสังคม แต่เมื่อไรก็ตามที่ผู้สูงอายุเริ่มเจ็บป่วย บางครั้งอาจจะติดบ้านยังเดินเหินไปมาเข้าสังคมลำบากเนี่ย บางครั้งท่านอาจจะมารับบริการที่นี่ในลักษณะอย่างเช่นการนวดอบประคบหรือว่าการดูแลเบื้องต้น แต่ถ้ามีท่านติดเตียงทางนี้ก็จะมีระบบบริการเข้าไปหาท่านสปสช.ก็จะมีส่วนในการสนับสนุนงบประมาณในการที่จะลงมาดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้ท่านก็จะบูรณาการงบประมาณนะครับในการที่จะใช้งบประมาณที่มีเนี่ยในการกระจายทรัพยากรต่างๆเข้าไปดูแลในลักษณะต่างๆ เช่น เอามาซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จะไปดูแลตัวผู้สูงอายุที่บ้านอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เราคิดว่าจะต้องใช้การดูแลในลักษณะสังคมดูแลกันมากกว่าต้องเรียนนะครับนโยบาย 4-5 ปี ในการดูแลผู้สูงอายุเราไม่ประสงค์จะให้นำผู้สูงอายุเข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ดูแลกันแบบนั้น เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็ไม่มีประโยชน์ แต่การใช้ชุมชนสังคมเนี้ยที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยแม้จะเป็นโรคที่ถ้าเป็นจินตนาการสมัยก่อนก็คือเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลเนี่ยการอยู่ในสังคมในชุมชนเนี่ยก็เชื่อว่า ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูง และคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุดีกว่า เพียงแต่เราจัดระบบที่เรียกว่าอาสาสมัครที่เรียกว่า caregiver หรือว่าผู้จะมาเป็นผู้จัดการที่ว่า care manager ก็เชื่อว่าน่าจะมาถูกทางอยู่นะครับในการให้บริการผู้สูงอายุครับ
ผมคือสาพิสิทธิ์อินทรมาศ อายุ 89
ลุงอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 84
ชื่ออะไรคะ
สอเมียแสน
ผมทองใบม่วงตาอายุ 81 ปี
ผมนายจอยกันนุลา อายุ 77 ปี
ผมหลงอุประ 77 ปี
ผมนายชวนอึงขุนทศ อายุ 76 ปีครับ
ผมสวัสดิ์เนยตะขบอายุ 73 ปี
มาเจอคนแก่นะครับคนชราที่อบต.มะเกลือเก่าเนาะ ของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เพราะว่าเขาอายุมากแล้วแต่เขายังมีความสามารถทุกคนเลยเนาะทีนี้เราก็จะต้องร้องเพลงให้เขาแหละ เอ้าแก่ไม่ลง แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซภาเห็นแล้วมันนาพะวงเดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่เดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลง แก่ไม่ลง ถ้าแก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซฟาเห็นแล้วมันนาพะวงเดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่เดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลง ดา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  ดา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 ตามตามตาม โอ้สุดยอดฮะ
ตัวมือตัวเองตัวมือตัวเองด้วย
เหล่านี้นะครับคือบุคคลซึ่งในอดีตเคยทำคุณแผ่นดิน เคยทำคุณให้แผ่นดินไทยมาจนกำเนิดพวกเราลูกหลาน และแผ่นดินนี้ก็มีความสุขลูกหลานต่อไปได้สืบสาน คนเหล่านี้เราจะทอดทิ้งเขาไม่ได้ เนื่องจากเขาได้เคยสร้างสรรค์ผืนแผ่นดินไทยให้เราอยู่แม่นบอ
แน่น
วันนี้ เมื่อวัยและสังขารมันร่วงโรยไปนะฮะ จิตใจเป็นไงบ้าง
โอ้ดีใจครับเมื่อเห็นลูกหลานหลายคนที่ดีใจแม่ อยากถ้าร้องเพลงก็ร้องได้
สุดยอดนะ
อะไรเพราะว่าเห็นลูกหลานมาเยอะแยะ
เนาะ
แม่รู้สึกว่าดีใจปลื้มใจ
มีความสุข ภาวะในร่างกาย หัวจิตหัวใจเป็นไงบ้าง ตอน
ดี
เนาะ
ค่ะจิตใจดีร่างกายดีหูไม่ดีอย่างเดียว
แค่นั้น ทุกอย่างตึงหมด
ฮ่าทุก
ทุกอย่างหย่อนหมดยกเว้นหู
เว้นหูอย่างเดียวอย่างอื่นไปไหนก็ได้
เนาะ
70 ปีแล้วค่ะ
<laughs>
ย่าง 71
เนาะแจ๋วและยิ่งเขามีสังคมมาดูแลเรายิ่งดีนะ
ค่ะ
ไอเนี่ย นะ
แคนค่ะ
ไม่ได้เป่า ไม่จะเคี้ยวไม่ได้เป่า ไม่จะเคี้ยว <laughs> เอาฟันยังดี <laughs> ลุงเอาไปเคี้ยวฟันหักหมดเลย <laughs> ใช่ใช่ใช่ ได้โชว์เลยโชว์เลยโชว์
เด้อเจ้าเขาไพรบางไว้ส้นชมข้าขอจอมไพรประนมยอมสิ้นรมบวงสวงจอมภัย เทพารักษ์ลมใสสาขา อุ้มสมพานางน้องมาให้ข้าเถิดหนาพระใส มีน้ำตาข้าหลังลินจากใจจะขอหลังไว้ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโนไทย จอมแม่เส้นใจ บวงสวงแก่บวงเทวา คอยเจ้าแม้เงาไม่เห็นเจ้ามาที่นี้มีเพียงน้ำตาลินหลั่งมาลากไม้ใส งาม
เอาเด้งหน่อยเด้งหน่อย เอาเด้ง แม่เด้งแล้ว แม่จุ๋มไปเด้งเด้งหน่อย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ เอาจุ๋มไปเด้งเด้งเลย เอาแม่เด้งด้วยแม่เด้งด้วย เออมานี่ไหม แม่เด้งจุ๋มเด้งเอา เด้อพี่ โอ้แม่เด้งเก่งมาก
แม่ เอาเด้งต่อดิแม่
ดูที่ดูใจเธอใจเธอแน่นอน
แม่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง